สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ที่เขามาชมช่องจินตนา Channel วันที่ ยี่สิบเก้า วันนี้ค่ะ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันพุธค่ะคุณผู้ชม ค่ะวันนี้มีลาวพัฒนามาฝากคือเก่าค่ะคุณผู้ชม เอาลาวพัฒนารัวไอของพ่อเสริฐนะคะ คุณผู้ชมมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ จากที่ลาวพัฒนาเพิ่นแตกงวดที่แล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แปดสามห้า แปดห้าสามอะค่ะ คุณผู้ชมงวดที่แล้วค่ะ ของพ่อเสริฐเขาตรงๆเนาะค่ะเนาะงวดนี้ก็มาฝากกันคือเก่าค่ะ เป็นลาวพัฒนาของพ่อเสริฐนะคะ แปดห้าสาม อ่านานแล้วค่ะ คุณผู้ชมที่ตัวเลขแนวทางเพิ่นบ่แตกเนาะแต่ทีนี้ตัวเลขเงาเงามา ตัวเลขป่วยไข้มาตอนนี้พักฟื้นมาแล้วก็รู้สึกว่าปังนะคะ ทั้งฮานอยทั้งลาวพัฒนาของพ่อเสริฐค่ะ <coughs> มื้อนี้จินตนาก็เลยจะฝากลงให้คุณผู้ชมเบิ่งก่อนก่อนที่จะดูลาวพัฒนารวมเซียนคลิปต่อไปค่ะ คุณผู้ชมลาวพัฒนารวมเซียนหลายๆเซียนหลายๆอาจารย์มื้อนี้มีเด็ดแน่นอนค่ะ คุณผู้ชม ว่าใครจะมานะคะ วันนี้ใครจะพาคุณผู้ชมปัง ติดตามไปเด้อค่ะ ช่องจินตนา Channel ค่ะ คุณผู้ชม จินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เขามาเบิงมาชม เขามาติดตามสองสามมือมานี่รู้สึกว่าคุณผู้ชมเขามาติดตามให้กำลังใจจินตนามากมายขึ้นมาหลายกว่าเก่านะคะ คุณผู้ชม จินตนาขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ให้กำลังใจกันค่ะ เป็นทึ่งเป็นกระจกส่องเงาให้พร้อมทึ่งเป็นที่พึ่งทางใจของจินตนานะคะเฮ็ดให้จิตใจชื่นบานขึ้นมาก็เพราะว่าคุณผู้ชมที่เข้ามาชมนะคะ เขาเมตตาเขาเอ็นดูเนาะจินตนาขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ที่เขามาชมช่องจินตนา Channel ล่ะค่ะแล้วก็ให้กำลังใจเขามาค่ะจากที่เงาเงาเนาะค่ะคุณผู้ชมเหงาเพราะว่าคนดูน้อย จินตนาก็เลขก็ไม่เข้าก็เกิดความน้อยใจค่ะ ไม่อยากให้คุณผู้ชมผิดหวังเนาะค่ะ แต่ทีนี้พอคุณผู้ชมเขามาให้กำลังใจว่าทุกๆเซียนเป็นเหมือนกันทุกช่องเป็นเหมือนกันแหละเลขไม่เข้าเนาะค่ะกาจินตนาก็ดีใจขึ้นมากค่ะ คุณผู้ชมว่าตัวเลขแนวทางเนาะค่ะภาพปังขึ้นมาแล้วเนาะค่ะคุณผู้ชมเพชรให้ใจซื่นบานขึ้นมาค่ะ ก็เลยได้นำแนวทางมาให้คุณผู้ชมเบิ่งอย่างเพลิดเพลินคือเก่าเนาะค่ะคุณผู้ชม อยากพาม่วน อยากพาหัวเราะเสียงไปเบิ่งสถานที่ต่างๆ ตรงนั้นตรงนี้นะคะ คุณผู้ชมตอนนี้อดใจไว้ก่อนเด้อค่ะ คุณผู้ชมกระเป๋าแห้งอยู่ค่ะ ไปประทัดใดๆเนาะเดี๋ยว <laughs> ให้ซื่นให้บานก่อนนี้ก่อนค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้เมื่อยกับการอยู่กับดงเลขแล้วค่ะมึนคักค่ะ คุณผู้ชมย่างไปทางใดก็ชนเลขย่างไปทางใดก็ชนเลข จินตนาเมาค่ะ ตอนนี้เมาตัวเลขอยู่นะคะ ความเมาจังสิก็ขอให้ตัวเลขเข้ากับไข่เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเฮาก็จะได้มีกำลังใจเนาะค่ะ ผู้เบิ่งกับเมาคือกันค่ะคุณผู้ชมตัวเลขหลายๆ จินตนาก็เลยเทิงวินเทิงเมาเว้าถูกแน่บ่ถูกแน่เนาะค่ะ ส่วนมากสับสนกันไปค่ะคุณผู้ชม เอาเป็นการใช้ชีวิตแบบว่าตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา ในเมื่อรู้ว่าเว้าผิดก็ปรับปรุงใหม่เนาะค่ะเนาะค่ะคุณผู้ชมเบิ่งอยู่ค่ะ อ่าเป็นอีหยังที่แบบว่าตำหน้าตำหลังนะคะ คุณผู้ชมมันก็เป็นตาเบิ่งเนาะไปเรียบคักหลายไปตรงเป๊ะคักหลายบ่เป็นตาฟังดอกแม่นบ่ค่ะเฮ้ยเว้าเข้าข้างเจ้าของเนาะเอาค่ะคุณผู้ชมไปเบิ่งแนวทางของพ่อเสริฐนะคะ เป็นแนวทางจากการคำนวณเด้อค่ะ คุณผู้ชมมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาค่ะพ่อเสริฐให้มาก็ไม่รู้หรอกพ่อเสริฐบ่รู้แน่นอนค่ะว่าตัวเลขแนวทางเพิ่นจะเข้าเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นคนที่นำไปเป็นประโยชน์กับตัวเองก็คือ นำไปแล้วก็บ่รู้คือกันล่ะค่ะคุณผู้ชมว่ามันจะออกตัวที่เฮานำไปเนาะ เพราะฉะนั้นไม่มีใครรู้ค่ะคำทางค่ะคุณผู้ชมค่ำไปนำกันเลยค่ะปานก้นตาฟางเนาะ ปานมืดสลัวไม่มีไฟฟ้านั่นแหละไปแบบนั้นแล้วค่ะคุณผู้ชมถ้ามัน ปังขึ้นมาปุ๊บก็คือไฟจังจะแจ้งสว่างเป็นประมาณนั้นเนาะค่ะเฮาก็ไปนำกันคือเก่าค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าไม่มีใครรู้ว่ามันจะเข้าจะหลุดค่ะเพราะฉะนั้นเบิ่งเอาเด้อค่ะคุณผู้ชมผิดถือกับเบิ่งนำกันค่ะไปเบิ่งแนวทางของพ่อเสริฐของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลาวพัฒนาจะพาปังบ่ค่ะเพราะว่าลาวเขาพัฒนาไปเรื่อยค่ะคุณผู้ชมคำว่าลาวพัฒนาเขาพัฒนาไปเรื่อยเด้อเขาบ่ได้อยู่หม่องเก่าค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเราต้องตามให้ทันค่ะเบิ่งแล้วแล้วก็ให้พิจารณาไปให้ทันลาวค่ะคุณผู้ชมเอาไปเบิ่งแนวทางกันเลยค่ะ ค่ะแนวทางลาวพัฒนาของพ่อเสริฐค่ะแนวทางวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะพ่อเสริฐให้มาเด่นศูนย์รองเก้ากันสาม รูดเจ็ด แต่ว่ามีสี่แฝงมานำค่ะคุณผู้ชม ไม่รู้แปลว่าอะไรจินตนาบ่ได้ฟังคลิปเพิ่นเนาะค่ะเอาฟาวค่ะคุณผู้ชมมานั่งฟังคลิปอยู่บ่ทันแน่นอนค่ะคุณผู้ชมตอนนี้บ่ายโมงแล้วเนาะค่ะเพราะว่าจินตนามานั่งเขียนของหลายๆเซียนหลายๆอาจารย์เนาะค่ะคุณผู้ชมลาวพัฒนาเป็นสิบ สิบอาจารย์นะคะจินตนาทั้งลาวทั้งไทยค่ะคุณผู้ชมลงไปในมือนี้เนาะค่ะเนาะก็เลยบ่ได้มีเวลาฟังคลิปเพิ่นค่ะเอาตามนี้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะก็ขอโทษขออภัยแล้วกันเนาะค่ะพ่อเสริฐเนาะจินตนาบ่มีเวลาฟังค่ะ อ่าตอนออกมาเราค่อยสรุปก็ได้ค่ะเนาะบนค่ะให้มาสอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปดค่ะแปดหลักหน่วยค่ะคุณผู้ชมสอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปดค่ะแล้วก็สอง เจ็ด หก หนึ่ง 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 สองเอ่อหนึ่ง สอง หก เจ็ดแล้วก็ศูนย์ สี่ค่ะคุณผู้ชมเพิ่นเน้นหลักแปดเป็นหลักหน่วยค่ะคุณผู้ชมเพิ่นเน้น แปดเป็นหลักหน่วยสอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด สอง เจ็ดค่ะคุณผู้ชม เป็นบนนะคะส่วนล่างค่ะ ไปกลับน้ำเด้อค่ะคุณผู้ชม ยกเว้นตัวเบิ้ลค่ะบ่กลับ เอาค่ะ คุณผู้ชมล่างค่ะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ค่ะ สามเก้า สี่เก้า ห้าเก้า เจ็ดสี่ แล้วก็เก้าเก้าค่ะ คุณผู้ชม อ่า เพิ่นเน้นให้ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์เก้า ค่ะ ศูนย์เป็นหลักสิบนะคะ แล้วก็ไปกลับน้ำเด้อค่ะ คุณผู้ชมล่างค่ะ ของลาวพัฒนาวันนี้ค่ะ แล้วก็สามตัวค่ะ มีทั้งหมดจากหางเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด หางค่ะ คุณผู้ชม ไม่ถูกให้รู้ไป จัดไปค่ะ คุณผู้ชม จัดไปเป็นแนวทางเด้อค่ะ บ่แม่นจัดไปอย่างอื่นค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชม เก้าสองเจ็ด เก้าศูนย์เก้า ศูนย์สามเก้า ศูนย์หนึ่งหก ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สองห้าแปด สามเก้าเก้า หกหนึ่งหนึ่ง ศูนย์สี่เก้า สี่ศูนย์สี่ สามสี่แปด ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นำไปเป็นแนวทางเด้อค่ะ คุณผู้ชม มากตัวใดก็เอาตัวนั่นค่ะ หรือจะไปนำเบิดก็ได้ค่ะ คุณผู้ชม ไปกันหลายๆแบบนี้แหละค่ะ คุณผู้ชมมันจังม่วนค่ะเนาะ ม่วนคักค่ะ คุณผู้ชมมื้อนี้เอาลาวพัฒนาขอให้ปังทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งช่องจินตนา Channel ค่ะ จินตนาบ่รู้เป็นหยังมื้อนี้เป็นม่วนๆค่ะ คุณผู้ชม ม่วนอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ มัน มัน มันตื้อเนาะค่ะ มันหลายๆเนาะค่ะ จินตนาก็ตื้อ อันฟ้าวแหมค่ะ คุณผู้ชม <laughs> เพราะฉะนั้นไปนำแนวทางของพ่อเสริฐขอให้มันๆปังๆทุกคนเด้อค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ มื้อนี้อย่าถือสาจินตนาเด้อค่ะ มื้อนี้ <laughs> ขอให้ปังค่ะ ขอให้หมาน ขอบคุณทุกคนค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งช่องจินตนา Channel นะคะ ขอให้ปัง สวัสดีค่ะ